สวัสดีทุกคน นี่ทุกคนเปิดเทอมกันวันไหนบ้างน่ะ วันนี้ชัยก็มีโปรเจกต์ใหม่มา ชัยก็ต้องการที่จะหาบ้านที่แข็งแรงที่สุดที่สามารถต้านภัยพิบัติแผ่นดินไหวได้น่ะ รอบนี้เราจะไม่เอาบ้านที่ต่อกรกับสัตว์ประหลาดได้แล้วเพราะว่าสัตว์ประหลาดมา เราก็ต้องจัดการมันแต่ว่าถ้ามีแผ่นดินไหวหรือภัยพิบัติมาเราจัดการมันไม่ได้น่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาทำการพิสูจน์ตรวจสอบหาบ้านที่แข็งแรงที่สุดที่สามารถจะต้านแผ่นดินไหวได้ นี่ทุกคนเดี๋ยวชัยก็จะให้ทุกคนช่วยกันพิสูจน์นะ ช่วยกันโหวตว่าบ้านหลังนี้คิดว่าแข็งแรงหรือเปล่าน่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าโครงสร้างบ้านแบบไหนที่จะแข็งแรงที่สุดที่จะพอต้านทานแผ่นดินไหวไม่ถล่มลงมาได้ งั้นทุกคน เฮ้ที่แน่ๆ อ่ะแอบกระซิบบอก กดไลค์เป็นกำลังใจให้ชายเกิลหน่อยได้ไหม อะเชิบ อะเชิบ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ชายเกิลหน่อยนะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งใจ ถ้ากดกันแล้วเราก็ไปดูกันเลย มากันที่หลังแรกนะทุกคน นี่ประเดิมกับหลังแรกเลยทุกคนคิดว่าหลังนี้เป็นยังไงบ้างน่ะ จะสามารถต้านทานแผ่นดินไหวได้ไหม เพราะว่าภัยพิบัติมันแบบว่าน่ากลัวมากเลย ทุกคนเคยเห็นกันแล้วใช่ไหมน่ะ เหตุการณ์แผ่นดินไหวแบบหลายริกเตอร์ เจ็ดจุดเจ็ดแปด ริกเตอร์ คือมันรุนแรงมากจริงๆ ถ้าโครงสร้างบ้านโครงสร้างตึกมันไม่แข็งแรงพอมันจะทำให้บ้านถล่มลงมาหมดเลย นี่จากที่ชายเกิลดูนะ เอ หลังนี้รากฐานก็น่าจะพอใช้ได้อยู่ โอ้ แต่ว่าไม่มั่นใจเหมือนกันว่าส่วนตรงกลางนี้มันจะแตกก่อนหรือเปล่า แต่ดูแล้วมันน่าจะเป็นกระจกนิรภัย แต่ว่าโครงสร้างตรงฝั่งนี้มันดูแบบ อืม ไม่ค่อยมั่นใจเลยแฮะ ทุกคนคิดว่าหลังนี้จะเอาอยู่ไหม เดี๋ยวชัยก็ขอขึ้นลิฟต์แป๊บหนึ่ง ถ้าคิดว่าเอาอยู่กดหนึ่ง แต่ถ้าคิดว่าต้องกดอย่างนี้นี่นะ แต่ถ้าคิดว่าเอาไม่อยู่กดสอง ส่วนชายเกิลน่ะจะเอาตัวเองไปทดสอบเองโดยการขึ้นไปอยู่บนบ้าน เอ๊ะว่าแต่ทำไมลิฟต์ไม่ขึ้น สงสัย เออชายก็คงจะต้องปีนสลิงขึ้นไปแล้วแหละ อาเชอปีนก็ได้ ถ้าลิฟต์ไม่ขึ้นชายก็ก็ปีน ก็ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย อันนี้ขึ้นมาแล้ว เอ้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวแล้วมันจะเป็นยังไง ชายก็มีระบบทดสอบอยู่น่ะ ทดสอบแผ่นดินไหว โอ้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 แผ่นดินไหวแล้วจริงๆ โอ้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 สั่นสั่นสะเทือนสั่นสะเทือน โอ้สั่นสะเทือนเลื่อนลั่น โอ้นั่นไง โอ้ส่วนตรงกลางไปก่อนเลย โอ้ยคว่ำแล้วคว่ำแล้วหนึ่งอุ้ยตายแล้วสภาพจะรอดไหมเนี่ย โอ้โอ้ เอาไม่อยู่เลยนะโครงสร้างบ้านนี้ตอนแรกดูเหมือนจะแข็งแรงแต่ว่าเฮ้ยล้มระเนระนาดไม่เหลือชิ้นดี โอ้สภาพ เอ้ย หลังนี้ชัยก็ไม่ซื้อ นี่ใครทายถูกบ้างนะว่ามันจะพังหรือไม่พัง ใครกดหนึ่งใครกดสองคอมเมนต์บอกมาหน่อยสิอยากรู้ว่าใครทายถูกนะ โอ้สภาพไม่เหลือเลยคำว่าบ้าน และแล้วเราก็มาถึงหลังที่สองว้าวหลังนี้มีฐานที่น่าจะเยอะกว่าหลังแรกนะ แบบว่าไม่มีส่วนที่เป็นเส้นระยงระยาง แต่ว่าอันนี้ดูสูงกว่าหลังแรกด้วยน่ะ ทุกคนคิดว่าหลังนี้เอาอยู่ไหม จากจุดเชื่อมต่อพวกนี้ โอ้เชคเกิลมาดูแล้ว จุดเชื่อมต่อพวกนี้น่าจะมีปัญหาแน่นอนเลย น่าจะเป็นส่วนที่หักก่อนน่ะ เอ๊แต่ว่า มันก็เป็นการประติดประต่อเชื่อมต่อกันหลายจุดอยู่ ชายก็ว่าไม่แน่ก็อาจจะรอดก็เป็นได้ ชายก็ขอแรงโหวตหน่อยทุกคน ช่วยกันโหวตหน่อยสิ คิดว่าหลังนี้จะรอดไหม กดหนึ่งรอด กดสองไม่รอดจากแผ่นดินไหว ส่วนชายเกิลน่ะ เอาตัวเองมาทดสอบอยู่ท่ามกลางตึก หลังนี้แล้ว โอเค กดกันหรือยัง กดแล้วเราไปดูพร้อมกันเลย โอ้มาดูพร้อมกันทุกคนว่ามันจะไหวไหม โอ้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 สั่นสั่น แผ่นดินไหวของจริงเฮ้ย เฮ้ยสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น โอ้โครงสร้างทุกอย่างมันแบบว่าโอ้แต่ยังแข็งแรงอยู่นะไม่รู้มันแข็งแรงได้อยู่ด้วยอะไร แต่ที่แน่ๆมันแข็งแรงมันไม่ขาดแบบรอบที่แล้วน่ะหลังที่แล้วมันหักครึ่งเลยล้มระเนระนาดแต่ครั้งนี้มันอยู่ได้แบบไม่สั่นสะเทือนเป็นเพราะอะไรกันใช่ก็ว่าต้องเป็นเพราะว่ามันมีเสาที่เกาะยึดกับด้านล่างมากถึงเจ็ดเสาแน่ๆเลยน่ะโอ้ หลังนี้เอาอยู่ใครทายถูกบ้างใครกดหนึ่งใครกดสองอยากรู้จังว่าใครทายถูกเราจะเป็นผู้ร่วมกันช่วยพิสูจน์ตรวจสอบว่าโครงสร้างบ้านหลังไหนตึกหลังไหนที่พอจะแข็งแรงที่สุดต้องช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะทุกคน โอ้แล้วก็มาถึงหลังที่สาม โอ้หลังนี้ ยึดด้วย ไม้หลายแท่งแต่ว่าเป็นไม้ที่บางมากเลยนะมันจะเอาอยู่เหรอเนี่ย แถมสูงอีกต่างหากทุกคนแต่ว่าถ้าทุกคนเจอเหตุการณ์แผ่นดินไหวน่ะเราไม่ควรอยู่ที่ตึกที่แบบพร้อมจะพังในทุกเมื่อนะเราควรออกไปอยู่ในที่กว้าง ที่โล่งกว้างที่จะไม่มีอะไรหล่นทับเราน่ะ เพราะถ้าเราเข้าไปอยู่ในตัวตึกที่แบบว่าไม่แข็งแรงน่ะ ตึกมันจะถล่มทับเราได้เลยน่ะ ส่วนชายเกิลน่ะ เป็นเพียงผู้ทำการพิสูจน์ให้ทุกคน รับบทวิศวกรสาวชายเกิลท่านหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังทำการพิสูจน์เพื่อให้ทุกคนได้เห็นกันว่าโครงสร้างที่ดี โครงสร้างที่คุณภาพสูง มันจะทำให้ตึกไม่พังตึกไม่ถล่มน่ะ เราต้องตรวจเช็คที่มาของตึกที่มาของวัสดุก่อสร้างทั้งหลายให้แบบมีคุณภาพนะ เอ จากที่ชายเกิลสอดส่องดูแล้ว ไม้พวกนี้ โอ้ นี่มีรอยต่อด้วยแฮะ เอ เหมือนจะเป็นไม้เก่า ที่มีรอยต่อหลายส่วน เอ หวังว่ามันจะเอาอยู่นะ ชายเกิลน่ะ เสี่ยงชีวิตเพื่อทุกคนเลยบอกเลย เอ๊ะ เชื่อเพิ่มเพิ่มว้าย เอ่อ ลิฟต์ก็เอาไม่อยู่แล้วชายก็ว่า เอ๊ะ เอ๊ะ ชายก็ขอดูอยู่ข้างล่างดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่า สภาพแผ่นดินไหวแล้วจ้า โอ้ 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 สั่นแรงมากเลยนะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่านี่กี่ริกเตอร์ โอ้ โอ้ เอาอยู่ไหม เอาอยู่หรือเปล่า โว้ว โอ้ โอ้ ไม้พวกนี้มันเริ่มสั่นคลอนเบาๆ ทุกคนลองทายกันมาดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ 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 เย้ย ภัยพิบัติที่เราไม่สามารถควบคุมได้ แต่ว่าโครงสร้างบ้านเราสามารถควบคุมได้น่ะ เพราะฉะนั้นดูกันซิว่าเอาอยู่หรือเปล่า โอ้ สั่นคลอน สั่นคลอนเล็กน้อยแต่ว่า โอ้ ไม่พังแฮะเป็นไปได้ยังไงกันน่ะ เหนือความคาดหมาย เหนือความคาดหมายของจริง โอ้ เป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย หรือว่ามันมีการใช้วัสดุที่คุณภาพดีมาให้ใช้ก็ไม่น่าสบประมาทเลยน่ะ มันอาจจะมีการเชื่อมต่อขัดกันแบบนี้เพื่อให้มันแข็งแรงแน่ๆ โอ้ เขาบอกว่าอย่าดูแต่รูปลักษณ์บางทีของพวกนี้อาจจะมีคุณภาพจริงๆ โอ้ ใครทายถูกบ้าง ใครกดหนึ่ง ใครกดสอง เฮ้ย ใครทายถูกว่ามันจะถล่มหรือไม่ถล่ม เฮ้ย หลังนี้สรุปได้ว่าไม่ถล่มแฮะ และนี่คือหลังสุดท้ายที่ชายเกิลจะพาทุกคนมาร่วมกันตรวจสอบ โอ้ จากที่ดูแล้วชายเกิลว่าหลังนี้แข็งแรงที่สุดเลยน่ะ เพราะรากฐานมันค่อนข้างมั่นคง ฐานมั่นคงแบบนี้จะทำให้ตัวตึกที่อยู่ข้างบนไม่สั่นสะเทือน ชายก็ว่าถึงมีแผ่นดินไหวก็ตามถ้ารากฐานด้านล่างมั่นคงแบบนี้ข้างบนชายก็ต้องไม่สั่นสะเทือนแน่ๆเลย โอ้ปีนขึ้นไปดู อะชึบ ตายตายตาย ทุกคนคิดว่ายังไงบ้างน่ะสำหรับบ้านหลังนี้ เอาตัวรอดจากแผ่นดินไหวได้หรือเปล่า เราจะต้องเอาตัวรอดจากแผ่นดินไหวให้ได้ แล้วก็ที่แน่ๆ มีบ้านหลังนั้นมาอยู่ข้างๆด้วยหลังแรกที่พังทลายน่ะ เหมือนในตรงทางเชื่อมลอยฟ้า มันเป็นจุดที่ทำให้ส่วนอื่นเปราะบางหมดเลย งั้นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะทุกคนว่า มันจะรอดไหมสำหรับหลังสุดท้ายของชายเกิลเปรียบเทียบกันไปเลยกับอีกหลังหนึ่ง ดูพร้อมกันเลยจ้า ถ้าทายกันแล้วก็มาดูพร้อมกันเลย รู้สึกสั่นสะเทือนเล็กน้อยแต่ว่า โอ้โหสั่นคลอนเล็กน้อยสั่นคลอนเล็กน้อยแต่ว่าเอาอยู่แฮะ รากฐานที่มั่นคงแบบนี้โอ้ส่วนหลังข้างๆชายเกิลนั้น เออโอ้ส่วนตอนนี้ยังรอดอยู่แต่ส่วนตรงกลางเริ่มสั่นคลอนสั่นคลอนไปทุกที จะเป็นยังไงต่อโอ้โยกเยกเอ่ยมากเลยโยกเยกมากเลยบ้านโยกเยก เทียบกันให้เห็นชัดๆให้ทุกคนเห็นชัดเต็มสองตา ว้าว อันนี้อยู่ดีๆก็เกิดทอร์นาโด เอาไม่อยู่เลยสักอย่างเดียว นี่เลยทุกคนสภาพเหตุการณ์ภัยพิบัติที่ไม่สามารถเอาอยู่ โอ้ โอ้โอ้ มันได้เกิดขึ้นแล้ว ว้าว เฮ้ย แย่แล้วเราโดนดูดเข้าไปในทอร์นาโดด้วย แม้ว่าบ้านที่ชายเกิลว่ามันจะแข็งแรงแต่ว่าต้านทานทอร์นาโดไม่ได้นะ โอ้ น่ากลัวเกิน ถ้าใครอยากให้ชายเกิลตรวจสอบบ้านแบบนี้อีก ก็กดคอมเมนต์หัวใจสีชมพูมาให้ชายเกิลดูหน่อยนะ จะได้รู้นะว่าทุกคนชอบให้ชายเกิลตรวจสอบบ้านจากภัยพิบัติแผ่นดินไหว